ครับซานตาคลอสซานตาคลอสน้อย วิ่งเต็มคอกแล้วครับ ไปแล้วครับ อยู่ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะทุลักทุเลหน่อยครับ กล้องเราจะนิ่งไม่ได้ครับเพราะว่าใบบุญไม่อยู่นิ่งครับ วิ่งอย่างเดียว <laughs> ซานตาคลอสของเราไม่ใช่ธรรมดาครับ เอาละครับ ดีใจครับดีใจครับได้แต่งตัวสวยวันนี้ใบบุญ อยู่ประมาณนี้ครับ <laughs> สัตว์ตะคลอดวิ่งไล่แต่คนอย่างนี้นู่นไปแจกของสุดไป ไม่จะมายุ่งอะไรอยู่ที่นี่ จะมาวิ่งไล่ชนแต่คนได้ยังไงนี่ นู่นตกแล้ว ไล่เตะแต่คนนั่นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเด็กๆดิ ดูสิ อยู่ประมาณนี้ครับซานตาคลอสน้อย วิ่งชนอย่างเดียวครับ เนี่ยครับ เดี๋ยววิ่งอะไรอยู่ที่ ไป หยุด ไปวะ โอ้ ไปแจกของที่ไหนก็ไปวะ จะวิ่งไล่ชนพ่อทำไมลูก ไป ใบบุญ ไอ้นี่ ไอ้ไล่ชนพ่อไปเอาตายเลยตัวนี้ หยุด ไม่ยอม ใบบุญ ไป จะมาถอยตั้งหลักอย่างนี้ ไป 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 ไปลูกไป ไปลูกสาวพ่อไป ลูกสาวพ่อ แต่งตัวฉวยนะวันนี้ ดูสิ ดูถอยหน้าถอยหลังดูสิ ต้องหามุมดีๆครับ พอดีไล่ชนครับ กล้องก็จะสะเทือนหน่อยนะครับ ช่วงนี้ หยุด โอ้ย จะวิ่งไล่พ่อทำไม หยุด ดูสิ ใบบุญ ใบบุญอาละวาดแล้ว จับแต่งตัวโกรธมาก อย่าชน โอ้ จะวิ่งชนพ่อทำไมอยู่ ใบบุญ ไอ้จะเป็นบ้าอะไรใบบุญ หยุด หยุดก่อน หยุด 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 อย่ามาชนพ่อ อาละวาดหนักแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มครับ ไป เมาเหล้าไปบุญเอง ซันตาคลอสเล็กเนี่ยเมาเหล้าบ่ ได้กระดิ่งคอเล็กด้วยครับเชือกคอใหม่สวยงามครับ มีกระดิ่งด้วยขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับที่มีจิตเมตตาให้ครอบครัวของเราและน้องใบบุญนะครับ นะครับ ซันตาคลอสเล็ก ซันตาคลอสน้อย ก็จะทุลักทุเลงนะครับเพราะว่าเป็น ลิงน้อยครับ ไม่ใช่ช้างกลายเป็นลิงไปแล้วครับ ก็อยู่มานี้ครับ วันนี้พามาชมความสนุกสนานตอนเช้าๆครับของน้องใบบุญ ที่แต่งตัว ดูสวยงามครับ แม่ก็ได้เชือกเส้นอย่างสวยครับ เนี่ยครับอยู่มานี่ครับเชือกคอ สวยงามมากครับสีแดงอลามเลยครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับ ส่วนน้องใบบุญก็เอาแล้วครับจะไล่เราอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ซันตาคลอสน้อยวิ่ง <laughs> มาแล้วครับสุดแรงเวียงครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเหนื่อยแล้วไม่ไล่แล้วไปบุญ นู่นครับอ้อมไปนู่นนะครับ เนี่ยครับ ใบบุญของเราวันนี้แต่งตัวดูกระดิ่งที่คอครับ เสียงดังกังวานเลยครับขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับให้การรับชมช่องเราในขณะนี้ วันนี้เราได้แต่งเนื้อแต่งตัวให้น้องใบบุญนะครับให้สมกับวันคริสต์มาสนะครับวันนี้ เนี่ยครับ มีหลายๆท่าน <laughs> ชอบใจและหลายๆท่านก็ คงจะถูกใจนะครับ ที่ได้เปลี่ยนเชือกเป็นฤกษ์ยามงามดีครับวันนี้เปลี่ยนเชือกให้น้องใบบุญแล้วก็ทุกๆเชือกเลยครับ เป็นเชือกคอสีแดงอร่ามเลยนะครับ เนี่ยครับ ในห่มผ้าอากาศไม่หนาวครับวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับ ใบบุญก็สนใจเชือกคอของแม่ครับ ส่วนเชือกคอน้องใบบุญนะครับกับของแม่เหมยเนี่ยครับ สองชิ้นนี้ถ้าใครอยากจะเอาไปไว้ในบ้านนะครับ ติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ เนี่ยครับเป็นเชือกคอ ของศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้กันดีครับ เนี่ยครับ สามารถติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ ใบบุญสวัสดีจ้า ขอลาไปกับภาพสวยๆงดงามนี่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราด้วย สวัสดีครับผม